สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ มาดูนะครับเจ้าสองนะครับ รู้สึกว่าขนร่วงนะครับพี่น้อง เพราะว่า อันนี้คือ ขนที่ ร่วงมาประมาณสองอาทิตย์แล้วครับพี่น้อง ก็เนี่ยครับ ตามที่พี่น้องได้เห็นนะครับเพิ่งล้าง ถาดขี้ไปนะครับ มันจะมีขนปีกครับพี่น้องนี่คือผมเก็บไว้ให้พี่น้องดูจริงๆผมต้องเอาทิ้งนะครับเพื่อที่จะได้รอดูอาทิตย์ต่อไปว่า มันจะร่วงอีกไหมอันนี้คือสองอาทิตย์นะครับสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็จะมี ขนปีกนะครับ แล้วก็ ขนตรงท้ายตรง โคนหางนะครับของนกแล้วก็มีสนับปีกด้วย นะครับเดี๋ยวออกมาดูนะครับว่า มันมีขนอะไรที่ร่วงบ้างนะครับดูงี้มันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตออกมาดูนะครับ ครับก็ นะครับมาดู นะครับซึ่งผมแบ่งออกเป็น สี่ประเภทด้วยกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น ขนปีก นะครับ นี่ก็จะ เป็น อยู่แถวๆหาง นะครับของนกนะครับ และตรงนี้ก็คือจะเป็นสนับปีก นะครับสนับปีกที่อยู่ ปลายปลายปีกครับติดกับปีกใหญ่ตรงนี้ นะครับซึ่งเจ้าสองนั้นก็ ถ่ายออกมานะครับประมาณนี้คือ สองอาทิตย์นะครับ สองอาทิตย์นี้ยังไม่มีร่วงยังไม่มีร่วงเพิ่ม นะครับพี่น้อง ก็ร่วงร่วงประมาณนี้นะครับยังไม่มีร่วงร่วงมาเพิ่มอีก นะครับก็เลย เป็นห่วงอยู่ครับพี่น้องกลัวเขาถ่ายขนใหญ่ นะครับถ้าเกิดถ่ายแซมนี่ไม่เป็นไรนะครับ ขนปีกนี่มีหลุดได้ครับพี่น้องนะครับ บางทีเขาก็ถ่ายนะครับถ่ายแซม ก็มีนะครับ คำว่าถ่ายแซมคือขนใหญ่คือมันหลุดนะครับแค่เส้นเดียวถึงสองเส้นนะครับ หลังจากนั้นมันจะไม่หลุด นะครับแต่ถ้านกถ่ายขนนี่มันจะถ่ายทุกอาทิตย์ นะครับจะถ่ายทุกอาทิตย์ นอกจากว่า พื้นที่ที่เขาอยู่นี่อาจจะ มีสิ่งรบกวนนะครับ หรือว่า กลัวเพื่อนนะครับหรือกลัวนกข้างๆนี่เข้ามาตีนี่ก็เป็นได้ นะครับแต่สำหรับนกที่มีอายุแล้วนี่คือเขาจะรู้แล้วล่ะนะครับว่า ไม่มีตัวไหนเข้ามาตีก็ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ในกรง นะครับ แต่ถ้าเป็นนกที่นกฝึกแบบว่านกปีสองปีเนี่ยครับสองปีสามปีถ่ายขนนี่ นั่นแหละครับ มันจะมีปัญหา นะครับเราควรแยกนะครับอันนี้ผมจะลองดูอีกครับ ลองดูอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ถ้าไม่ร่วงนะครับก็แสดงว่านกตัวนี้นะครับถ่ายแซม นะครับผมก็จะพักไว้ก่อนนะครับยังไม่เอายังไม่เอาออกนะครับถ้าเกิด ขนใหญ่ร่วงอีกนะครับขนปีขนหางนะครับร่วงอีกก็ แน่นอนครับผมเจ้าสอง นะครับถ่ายขนใหญ่แน่นอนนะครับ ก็ต้องพักกันยาวๆแล้วครับทีนี้นะครับ ก็ คงจะไม่ได้เล่นนะครับถ้ามันถ่ายขนใหญ่จริงนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับอันนี้ขนตามตัวนะครับตามตัวตาม หน้าอกนะครับ อืมนี่ก็ขนปีกครับเอ้า ในในมันหลุดแล้วนะครับเอามาดูหน่อยครับว่า ขน ตามเซียนรุ่นเก่าที่เขาดูนะครับปลายปีกดำมาอย่างนั้นนะครับเจ้าสองมาดูหน่อยนะครับ ครับนี่ครับ ดูครับ ปลายปีกเจ้าสองนะครับ ดำนะครับปลายดำ ครับแต่โคนนี่ขาว นะครับโคนนี่ขาวตรงนี้จากตรงนี้ขาว นะครับแต่พอปลายนี่ดำนะครับพี่น้อง อืมเนี่ยครับ เซียนรุ่นเก่าเขาก็ดูตรงนี้นะครับผม ว่าให้มันปลายดำนกมันจะเลี้ยงง่าย นะครับถ้าขาวหมดอย่างเงี้ย นะครับ ไม่ควรเลี้ยงว่าอย่างนั้นนะครับมันเลี้ยงยาก ถามว่าเลี้ยงยากเลี้ยงได้ไหมเลี้ยงได้เหมือนกันครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะดิ้นนะครับเลี้ยงยากกว่า ปกตินะครับนี่ก็คือ สูตรโบราณครับ ที่ เซียนรุ่นเก่าเขาใช้ดูกันนะครับก็มีประมาณนี้แหละนะครับในการดู ปลายปีกนะครับดูโคนปีกนะครับว่า ดึงออกมาแล้วมันเป็น สีขาวหรือสีดำ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเบื้องต้น นะครับอ่ะก็ต้องรอดูครับพี่น้องนะครับ ว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับว่า จะได้เล่นต่อไปไหม <laughs> หรือว่าจะได้พักยาวนะครับต้องสามเดือนเลยนะครับก็ต้องรอลุ้นนะครับอาทิตย์นี้นะครับสำหรับ เจ้าสอง นะครับ ก็ต้อง ฝึกนกใหม่ไป นะครับพี่น้องว่า จะเป็นอย่างไรนะครับผมอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับก็เช่นเคยครับผม เอาละครับผมก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำ คลิปดีๆนะครับที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับ ผมกับเจ้าสองวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ